สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งเวลาเครื่องตอกบัตร Max พันหกนะครับ เปิดฝาก่อนนะครับ อย่างแรกเราก็เปิดฝาด้านบนออกนะครับ ครับผม เรากด cancel ค้างครับ ครับผม พอกด cancel ค้างนะครับ จะมีรูปประแจขึ้นมาด้านบนซ้ายมือนะครับ เรามาเริ่มกันที่โหมดหนึ่งครับ โหมดหนึ่งตัวแรกนะครับ คือการตั้งเวลาโชว์ สิบสอง ชั่วโมง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ถ้าต้องการเปลี่ยนกดขึ้นกดลงครับ แล้วกดเซตครับ ต่อไปนะครับ ศูนย์สอง นะครับ โหมดหนึ่งจะเป็นการตัดเงินเดือนนะครับ เราสามารถตั้งตัดเงินเดือน สมมุติเราตั้ง สามสิบเอ็ด ก็จะสู่ที่ สามสิบเอ็ด ถ้าเราตั้ง ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า ก็จะมาอยู่ที่สิ้นเดือน วันที่ ยี่สิบหก ก็จะไปอยู่วันที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ พอกดเซตนะครับ สามนะครับ ก็การการตั้งคำนวณนะครับ เครื่อง Max พันหก มีความสามารถพิเศษที่คนอื่นทำไม่ได้คือตั้งคำนวณเวลานะครับ เราสามารถคำนวณเวลาพนักงานว่าทำงานไปกี่ชั่วโมงนะครับผม แต่ถ้าตั้งคำนวณเวลา เราจะตั้งได้ห้าสิบคน ถ้าเราไม่คำนวณเวลาเราสามารถใช้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบคนครับ ต่อไปครับ ห้าครับ โชว์ห้านี่คือการปิดเปิดไฟนะครับ หนึ่งเนี่ยเราจะเปิดไฟหน้าจอตลอด สองเราจะปิดไฟหน้าจอ ถ้าสามนะครับ เราจะไฟจะติดเมื่อตอกบัตรครับผม กดเซตครับ ศูนย์หกนะครับ ของโหมดหนึ่งคือการตั้งรหัสล็อกนะครับ ล็อกเครื่องไม่ให้คนเข้าไปตั้งละ ตั้งโปรแกรมนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เรามาดูโหมดสองครับ กดสองคือเอาหนึ่งนะครับ พอคุณกดเอาหนึ่งจะโชว์ปีนะครับผม คุณกดเซตจะโชว์เดือน กดเซตกระพริบวันนะครับจะเปลี่ยนกดขึ้นลงครับผม ชั่วโมงนะครับ ขึ้นลงตามที่ต้องการ อันนี้นาทีนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือโหมดสองครับ ต่อมาเรามาโหมดสามโหมดสามนะครับ อินสองคือโหมดสามครับ ศูนย์หนึ่งของโหมดสามคือการตั้งเวลาเปลี่ยนบรรทัดบัตรนะครับ เราสามารถตั้งเวลาให้เป็นบรรทัดบัตรตอนกี่โมงก็ได้แล้วแต่เรานะครับ โดยปกติเราตั้งมาตรฐานที่ตีสามครับ กดเซตครับผม ศูนย์สองคือการตั้งเวลาเข้างานครับ ถ้าคุณเข้างานแปดโมงคุณก็ตั้งแปดโมง หลังแปดโมงจะขึ้นเครื่องหมายมาสายนะครับ อันศูนย์สามคือคือการพักเที่ยงครับผม ช่องที่สอง ศูนย์สี่คือช่องที่สามตอนเข้างานบ่ายโมงนะครับ หลังจากทานอาหารแล้ว ศูนย์ห้านี่คือการตั้งเวลาเลิกงานครับ ศูนย์หกเราสามารถตั้งเวลา โอ ที นะครับ ส่วน ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เป็นการตั้ง summer ซึ่งเราไม่ได้ใช้งานนะครับ กดเซตจะถึงเวลาปกติครับผม เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการตั้งเวลาของเครื่องตอกบัตรรุ่น Max ER พันหก นะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วให้กด cancel อีกครั้งหนึ่งครับ หน้าจอตัวประแจจะหายไป เรียบร้อยสำหรับการตั้งเวลาครับผม ขอบคุณครับ